เปิดชีวิตโอ๋ภัคจีราจากชีวิตไร้บ้านกว่าจะเป็น โอ๋ ok ต้องแลกด้วยน้ำตา เปิดชีวิตโอ๋ภัคจีราจากชีวิตไร้บ้าน ไม่มีที่ซุกหัวนอนกว่าจะเป็นโอ๋ ok ต้องแลกด้วยน้ำตาน้องแสนดีลูกสาว เป็นพลังงานทุกอย่างของชีวิต ปฏิบัติการ ตีท้ายครัว อาทิตย์นี้เป็นความพิเศษแบบ ห้า ดาว เพราะขอลัดเลาะรอบบ้าน คนใกล้ตัวพี่โอ๋ภัคจีราพิธีกร number one ที่ยืนหยัดตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปปัจจุบันของรายการตีท้ายครัว แต่ช่วงนี้รัศมีความหวานความสุขมันจุกใจจนเพื่อนเพื่อนพิธีกร พี่อาจพี่วิลลี่ เลยต้องขอจัด Exclusive Talk แบบ วี ไอ พี อัปเดตชีวิตและล้วงลึกสถานะหัวใจ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกว่าจะมาเป็นคุณโอ๋ ok วันนี้ก่อนหน้านี้คือโนมาก่อน ทั้งชีวิตตั้งแต่วัยเด็กที่ลำบากถึงขนาดไม่มีที่ซุกหัวนอน ต้องออกไปนั่งที่ป้ายรถเมล์ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองกับแม่และน้องจะเป็นยังไงเห็นยิ้มยิ้มอารมณ์ดีแบบนี้กว่าจะมาเป็น โอ้มันยากเข็ญสุดๆ แต่ด้วยความหนักเอาเบาสู้เราต้องหาอาชีพอะไรสักอย่างที่จะประคองครอบครัวให้ได้ก็ลุยทุกอย่าง จนได้เข้ามาประกวดมิสมอเตอร์โชว์และบุญก็นำให้เข้าสู่วงการ และเดินหน้าทำงานทุกอย่างกลายเป็นเสาหลักของบ้าน และต้องส่งเสียน้องเรียนทั้งสองคนเรียกว่าใครจะรู้ว่าที่เห็นขำๆ happy แบบทุกวันนี้ โอ้ก็ลุยมาหนักหน่วง ยืนยันด้วยแขกคนใกล้ชิด น้องอุ๋ย น้องสาวคนเล็กที่พี่โอเลี้ยงมากับมือ และอีกหนึ่งคนสำคัญน้องแสนดีที่เป็นพลังงานชีวิต ที่เป็นทุกอย่างของชีวิต ผู้หญิงคนนี้ถึงขนาดว่ามีช่วงคำถามพิเศษ ที่พิธีกรถาม แสนดี ว่ารู้ไหมความสุขของแม่โอคืออะไรคำตอบสำคัญทำเอา พี่โอน้ำตาแตกทันที ติดตามคำตอบระเบิดน้ำตา แม่โอได้ในวาไรตี้ขี้เล่น ชวนปวดหัวกับโออาร์ตวิลลี่ วันอาทิตย์นี้ตีท้ายครัวเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือที่ สาม plus ติดตาม YouTube ทางกัว ทีวี